พูดถึงเรื่องของการฝ่าเคอร์ฟิวมีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มพยาบาล
ค่ะ
สืบเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ครับมีการแชร์ข้อความของนางพยาบาลท่านหนึ่ง คือออกจากเวรเนี่ย ลงเวรช่วงเที่ยงคืน ทำงานมาละ 16 ชั่วโมง คือเธอ double shift มาก็คือทำงาน 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงติดกันมา 16 ชั่วโมง แล้วออกจากเวรกำลังขับรถกลับบ้าน ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าไปเจอด่านตำรวจเนี่ยไม่ยอมดูบัตรพยาบาลเลย เอาแต่ซักประวัติ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกปล่อยไป อันนี้คืนแรก คืนแรกโดนแบบนี้ก็ช้าถูกกักอยู่ที่ด่านแป๊บหนึ่ง ต่อมามีพยาบาลอีกคนหนึ่งก็มาเล่าเหตุการณ์คล้ายกันฮะ ลงเวรตีหนึ่ง พอจะกลับบ้านถูกด่านเรียกตรวจ ยื่นบัตรให้ดูแล้วเขาถามกลับมาว่ามีใบบันทึกข้อความยืนยันไหม พยาบาลคนนี้ก็บอกว่าต้องทำใบบันทึกข้อความไม่งั้นจะถูกจับฐานฝ่าเคอร์ฟิวก็ต้องประสานให้โรงพยาบาลพิมพ์บันทึกข้อความให้ตอนตีหนึ่งส่งกลับมาให้เธอตีสอง กว่าจะกลับบ้านเกือบตีสาม อีกวันหนึ่งพยาบาลคนเดิมคนแรกครับคุณผู้ชมครับ เล่าให้ฟังบอกว่า ถูกทำเหมือนเดิมกับด่านแรกที่เคยเจอนั่นแหละพอไปถึงยื่นบัตรให้เขาก็ถามคำถามเดิมๆแล้วสุดท้ายเขาก็ให้ไปต่อแถวทั้งๆที่เธอก็มีใบบันทึกข้อความมาแล้วมีบัตรพยาบาลด้วย สรุปเธอบอกว่าคือทำงานมา 16 ชั่วโมงกว่าจะออกจากด่านเคอร์ฟิวได้เธอเหลือเวลานอนเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าจะต้องกลับบ้านเวลานอนเธอจะได้ประมาณ5ชั่วโมง เหลือไม่ถึง5ชั่วโมงเธอต้องตื่นเช้าแล้วกลับมาทำงานอีก แบบนี้จะให้ทำอย่างไร แล้วเธอบอกว่ามันมีคำถามที่เจ็บจี๊ดคือตำรวจหันมาถามเธอว่าอ้าวเป็นพยาบาลเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่า
อืม
เธอก็งงเลยว่าอ้าวพยาบาลไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือมันอยู่ในยกเว้นของเคอร์ฟิวหรือไม่เป็นคำถามที่ฝากมาโอ้เมื่อวานคนแชร์กันเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นกลุ่มพยาบาลก็คือมีหลายท่านที่จะเจอคล้ายๆกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ยังคงเป็นคำถามอยู่ครับ
อ้าว